สิตาน่าจะเป็นตัวนำไปหาตัวบงการใหญ่นะ
เรารู้หรือเปล่า รู้สิ
มาครับ
เราสองคนไปกับเราไป
ต้องคอยจับตาดูสิตาให้ดีนะ นี่ขอร้องล่ะลูกพวกไม่เกี่ยว อย่าให้ทำงานอันตรายอีกเลย ถ้าเรื่องนี้ไม่จบ พวกเราก็ไม่มีทางปลอดภัยหรอก
บอสเพิ่งสั่งฆ่าเชิงชน แล้วอย่างนี้เราจะเข้าไปที่ศูนย์การข้อมูลปปชได้ยังไง เชิงชนไม่รู้นี่ว่าเราเป็นคนสั่งฆ่า โยนความผิดให้ท่านอาริน ก็จบเรื่อง
Like a video game, I don't mind. I'm driving through the flames and I'm riding through the desert with the sword on my back.
ไม่ได้ครับ
Monsters jump on go fast. Once you place of one crown of
อาริน
thinking of new ways that I can self-sabotage.
ก็ยังอยู่ ทีมด้วยกัน
Oh well, it's too late. My whole body mutates, my head spins, my neck breaks. I love self-sabotage. Brand new day, got a brand new brain, got a colony of ants underneath my skin. I'm going ZK,
ครับ
gelatin. I swear I'm better, I swear I'm better. Parasite possessor. World is burning, I got worms in my brains gonna bleach my eyebrows change my name.
ครับบอส ใช่ครับ ทุกคนน่ะที่ผมตายไป
The world is burning and I laugh at the blaze gonna bleach my eyebrows change my name.
กุญแจ อ๋อ
Play my life
แล้วผมกลับมาให้นะครับ
like a video game.
ใช่ครับ
I don't.
สวัสดีครับ กุญแจของมันครับ ฮัลโหล ฮัลโหลสุรศรี
ฮะ ท่านตายไปแล้วนี่
ยัง ผมยังไม่ตาย แต่เพื่อความปลอดภัยของคุณ อย่าบอกเรื่องนี้กับใคร เข้าใจไหม
ครับท่าน
เอาละ
ได้ครับท่านจะให้ผมทำอะไรครับ
สิตางมาอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ แถวนี้แหละ
ไหนอ่ะ ฉันจำไม่ค่อยได้นะเมื่อคืนมันมืดไปหมดแล้ว แต่ต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
มาครับ เราจะมารีวิวทีมแล้ว ก็บายครับ
มาดามลีครับ คือตอนนี้
บายนะครับทุกคน
ฮาร์ดดิสก์เนี่ยอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วครับ แต่มันมีปัญหาเรื่องการส่งนิดหน่อยครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ